นี่ครับ น้ำตาจะไหล เผ็ดยัก มาครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ จะมารีวิวนะครับเอาเรียกว่ารีวิวดีกว่าเพราะว่าสั่งมากินหลายรอบแล้ว วันนี้ไม่เคยได้รีวิวเลยนี่แหละครับ น้ำพริกอุทัยธานีนะครับน้ำพริก แมงดาปลาย่างครับผม นี่ร้านนี้อร่อยร้านนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำนะ มันอร่อยมากอันนี้เราสั่งมาอีกครับ นี่ครับ เทมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวดูดิไม่เยิ้มนะดูน้ำมันน้อยมากอ่ะ นี่แทบจะไม่มีน้ำมันเลยตัดออกมานะ ไปตัดให้ออกให้หมดแล้วกบอล นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยดูโอ้ยดูดูแมงดา ดูแมงดานี่ครับพี่ แมงดาเป็นตัวตัวเลยครับนี่นี่ นี่
อืม
เห็นหัวตัวตัวเลย แล้วเราเป็นคนเราเป็นคนพิจิตรเนาะอุทัยพิจิตรมันติดกันอยู่แล้ว มันชอบชอบมากอร่อย นะครับ นี่ครับ
ผักกับมีอะไรบ้างเนี่ย
อร่อยมาก ผักแบบนี้มีคอสสลัดคอสผักสลัดผักกาดขาว ผักชีต้นหอมครับ ต้นหอมนี่ต้นหอมนี่จะมักเป็นพิเศษครับ อือ
ข้าวอุ่นๆร้อนๆอร่อย
อ้าวร้อนๆอร่อยมาก อร่อยเลยอ่ะ
เห็นแล้วน้ำลายไหล
อืมดู
อ
อื
ื
ม
ม
นึกถึงวัยเด็กอ่ะ
อุ้ยได้กลิ่นแมงดา
อืม
หอมมาก
ใครชอบแมงดานะ แนะนำนะครับเมนูเนี้ย
จุกๆอ่ะแมงดา
อร่อย อร่อยมากร้านเขา
อือหืออ่านดูอ่านหนังสือ
ตาก็ไม่ค่อยตาก็ไม่ค่อยจะดีอ่ะน้ำพริกอุทัยธานีนะครับบายคุณจ๊ะนะครับเนี่ย
ดูอ่ะ
แบรนด์นี้นะครับ ลองดูครับแบรนด์นี้เลยครับคุณจ๊ะนะครับ เดี๋ยว จะปักตะกร้าไว้ให้แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ
อืมหอมมาก
ไปหา ไปหาทานอร่อยจริงๆเนี่ยครั้งแรกที่ทำครั้งแรกที่ทำคลิปนะที่ทำไปครั้งนั้นอ่ะ ผมขายให้เขาไป โหเยอะเนาะ เป็นสี่ห้าร้อยโลเนาะ มันเยอะมากอ่ะได้คอมเยอะมากตอนนั้นอ่ะ แบบ อร่อยอ่ะ ดู
จุก
ขาย ขายไปตะกร้าไปได้เยอะมากอ่ะมันขายดีจริงๆมันอร่อยอ่ะ
อืม
แล้วแบบหน้านี้นะ เขาทำดีแล้วเขาไม่ใส่สารกันบูดนะเขาส่งเร็วนะครับเนี่ยมาไม่มีเปรี้ยวมีอะไรนะครับส่งเร็วนะครับแล้วใครที่รับสั่งของไปอ่ะ คือ รับของเขาด้วยนะสงสารพ่อค้าแม่ค้าเขาเพราะว่าน้ำพริกเขาอ่ะทำดีมากนะทำแบบไม่มีสารกันบูดนะครับแล้วเขาส่งไปอ่ะสมมติถ้าพี่ตีตีเขากลับมาเงี้ย ลำบากมากนะเขาต้องเสียของนะคือต้องเสียมันเปรี้ยวมันเสียนะเพราะว่า
มันนี่อยู่ในตู้เย็นนะถ้าอยู่ในตู้เย็นมันก็จะไม่มีมันก็ไม่เสียหรอก
ใช่ ใช่ถ้าเขาส่งแบบ
น้ำพริกอ่ะ
ส่งแบบทั่วไปเงี้ยถ้าส่งถ้าส่งแบบแช่เย็นไปมันก็แพงค่าส่งก็ไม่คุ้มคนซื้ออ่ะ
ใช่
มันต้องส่งแบบธรรมดาไปเงี้ยแต่แต่มันสองสามวันถึงแต่มันก็คุ้มครับสองวันก็ถึงละสองสามวันถึงใช่แต่มันอร่อยจริง
แต่มันอร่อยจริง
เนี่ย
รับประกันคอน
รับประกันเลยครับรับประกันโกบอลรับประกันเลยเอาเกียรติเอาศักดิ์ศรีรับประกันเลยว่ามันอร่อยจริงอร่อยผมตำอีกเหรอ
confirm ถ้าไม่อร่อยเราจะไม่กิน
ไม่ไม่อร่อยไม่สั่งมากินหรอก
สั่งซ้ำตลอดอะร้านเนี้ย
สั่งซ้ำ อันนี้ไม่ได้จ้างรีวิวนะคือชอบชอบเป็นส่วนตัวเลย ชอบเป็นส่วนตัวดูดู ดูดูแมงดาเนี่ย ดู แมงดาเขาเยอะจริงเนี่ยนี่เดินในจานยังไม่ได้กินเลยนี่นี่ ดู
อืม
อืม
และหอมด้วยนะ
อืม อืม หอมเด็ดอ่ะ
อือหือ
อืม ครับ
กวนกินอร่อยจังเลย
อืม โอเคโอเค ต้นหอมมันพิเศษอ่ะ อืม บอกเลยปลาร้าอร่อยมากเอ้ยไม่ใช่แมงดา อร่อยมาก หอม หอมสุดๆอ่ะ อืม นี่กล้ามแมงดา
แมงดาเป็นตัวตัว
อืม
ไม่ห่วงเลยแมงดา
ปานเนี่ย ไม่หัวแมงดาเลยอ่ะ
เขาใส่แบบโอ้จุกๆอ่ะอ่ะดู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 
จุกมาก เฮ้ย เขาแบบจุกมากอ่ะเออ อืม ถุงนึงเนี่ย ได้สองมื้อวันนี้วันนี้น่าจะหมดอ่ะ แล้วคุณแม่ได้กินคุณแม่กินคุณแม่กินเยอะด้วยนะ อืม วันนี้แหละหมดเลยบอกเลย รสชาตินี้นะ
ข้าวอุ่นๆร้อนๆ
เดี๋ยวสั่งมาแช่เตียนอีกนะไม่พอแน่นอนรับประกันเลย
อืม
อืม มีหลายร้านนะบอกเลยที่ผมสั่งมากินอ่ะหลายร้านมาก แต่ร้านเนี้ย ให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยอร่อยจริง ไปหาซื้อหากินกันนะ อืม
อืม
นี่แบบ แคบหมูกากหมู กินกากหมูอร่อย อืม นี่แอบครับ แอบหมูครับ อันนี้แอบหมูครับแอบหมูอืม อืม คนถ่ายยืนน้ำลายไหลอะบอกเลยบอกเลยว่าอร่อยอะ
ยั่วๆ
กลิ่นกลิ่นมันยั่วมากอะ อืม ให้เป็นที่หนึ่งอะ อ่า ดู อืม อืม ไม่อยากไม่พร้อมจะคุยกับใครอ่ะ คือกินที่แบบไม่อยากจะคุยกับใครอ่ะ อร่อย เออแค่นี้พอดีกว่าบ๊ายบายเดี๋ยวเขาจะยั่วเขาเกินไป คนดูจะอิจฉามาอร่อยอ่ะ หากินกันเด้อ